กี่โมงแล้วห้า เฮ้ยพูดถึงไม่เกินเวลาหกโมง หกโมงเช้า เย็ดเข้ หมวกอย่างหล่ออ่ะ เฮ้ยสวยจริงหมวกก็สวย ไปลุย เย็ดเข้นึกว่าพี่แหลม
แล้วไม่สัตว์
แล้วเจอกันอัลบั้มหน้าเพื่อน จกหมาแม่น้ำแคว
ยังไงอาการ
ก็ดีอากาศแม่งเย็นดีสบาย
เย็นหรือปวดขี้
ขี้ก็ปวด สองรอบแล้วไอ้สัตว์วันนี้
สัตว์จอดอยู่ปั๊มต้องนานไม่ขี้
<laughs> บาเกียงเหรอ ไม่ปวดเหรอ
เป็นไร เขาเขาจะไล่กูออกจากร้านไปไหนเงี้ยไอกันทั้งคู่เลยสัตว์ ไม่ได้โควิดนะครับ โอเค กิน อืมน้ำชา ไข่ลวก นี่ต้มเลือดหมา
ที่นู่นมันจะมีเหล้าเบียร์ขายเหรอวะ
สัตว์มีดิ ห่วงเหล้าเบียร์ซะแล้ว กูกะว่าจะไม่กินนะเนี่ยทริปเนี้ย
กินพอเป็นพิธีไง
อืมกินทีไรแม่ง พิธีเลิกแล้วกูยังไม่เลิกเลยนะ <laughs> พิธีก็จบจบไปแล้วไอ้สัตว์ กูยังนั่งกินต่ออยู่เลยไอ้สัตว์
เจ้าภาพนอนหมดแล้วไอ้เหี้ยแผงนั่งกินอยู่
กินเป็นพิธี นี่ไม่ใช่พิธีแล้วสัตว์เขาเรียก festival แล้ว
เรากำลังจะเข้าสังขะแล้วนะฮะ ถึงแล้วนะฮะ สังขละบุรี จริงๆก็ถึงสักพักแล้วแหละ พักใหญ่ๆด้วย พอดีกล้อง GoPro แบตมันหมดก็ชาร์จก่อน อันนี้ก็เพิ่งจะได้ชาร์จเต็ม นี่ก็บรรยากาศนะ เป็นที่พักเราจะเป็น เป็นบ้านโฮมสเตย์แบบบ้านมอญนะครับ ก็จะเป็น feel นี้นี่ก็จะเป็นบ้านที่เราพักนะฮะ นี่ครับ หลังนี้เลย คือมันให้ feel แบบว่า เออเหมือนเราเป็นบ้านมอญอะ โฮมสเตย์ นี่ฮะ หลังนี้เลย ดูดูวิวบรรยากาศสะพานมอญยามเย็นนะฮะ
เฮ้ยมีน้องมดเฮ้ยพี่โอไว้ชีวิตด้วยโอ้ยเหลิมไม่ไว้ชีวิตน้องมดเลยอ่ะ
คนเลวงี้เลย
เกาะแน่นเลยอ่ะอุ้ยลอยแล้วสู้ไม่ได้
เขาว่ากินมดจะโง่ไปเจ็ดวันจริงเหรอวะ
เจ็ดปีไม่ใช่เหรอ
ปีเลยเหรอ
ก็ถือก็
หลักสูตรไหนวะเนี่ย โตจากไหนเนี่ย เต็มที่ก็เจ็ดวันนะเจ็ดเจ็ดวันก็แย่นะ
เก็บศพเดี๋ยวนี้
ไอ้โอมึงกินมดไปปะวะ
ไม่ได้คิด
ทำไมมึงไม่เลิกโง่อีกวะ
โอ้โห
เอาเธอก็มา
เอ้ยชนชนชนหน่อยเลย จะนอนอยู่แล้ว มับก็ให้ สวัสดีเช้าวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ก็เช้านี้เดี๋ยวเราจะออกไปใส่บาตรพระกันนะที่สะพาน
สั่งไว้รับเลยค่ะโอตินร้อนแก้วหนึ่งค่ะ ไม่ต้องกลัวพี่อันนี้แก้สิวแก้ฝ้าหน้าไม่มันกันแดดค่ะ เขาก็จะให้น้องคนละหนึ่งร้อยอันนี้ก็เราจะพี่พี่ผู้ชายป่าไม้
ไม่เป็นไรครับ
อาเวย มัวอาเถอะท่า วันหยุด เอราคา อ
นี่ตอนตอนคิดเงินคิดยังไงครับผม
อ่าบอกแล้วคิดตามนั้นเลยค่ะ เอาจานผสมใส่นี้ค่ะ น้องหนูจะได้ไม่ต้องถือเยอะ อ่านมข้นถ้าชอบก็ใส่น้ำเลยนะคะ
ได้ครับผมขอบคุณนะครับ
โอเค ค่ะ แก้วน้ำชาก็ตรงนี้เลยนะคะ แก้วน้ำชา
มาตามรีวิวเลยรีวิว เออให้กินฟรีเหรอ ก็สุดเขตชายแดนไทยพม่า ด่านเจดีย์สามองค์
อ่าท้ายก็ส่ง
โอเคเจอกันนะ เนี่ย นี่จะเป็นฝั่งฝั่งไทย นี่ก็ฝั่งพม่าแล้วเห็นธงไหม อันนั้นก็จะเป็นข้ามฝั่งไปพม่า สวยมาก อันนี้น้ำชาดื่มได้เลยใช่ไหมครับมี
เอาพี่มีกาแฟ
น้ำชาหมดหรือเปล่า
ขอโทษค่ะ
ชงใหญ่เลยหมด กระโดดน้ำ ไม่ใช่ไอ้เหี้ยกระโดดปุ๊บหัวปัก เอายัง
อ๋อถ่ายอยู่ โอ้ยท้องลงครับท้องลง <laughs> เอาท้องลงทำไมลึกป่ะ
เออตื้นตื้นตื้น ตื้นจะยืนอ๋อ กูยืนอยู่เนี่ย
เหรอ
เออตื้น ขณะนี้ เราอยู่ กลางแม่น้ำซองกะเลีย
ท่ามกลางแม่น้ำ
เรากำลังตามหาอะไรบางอย่าง
เดี๋ยวเด็กสองคนกำลังล่อลวงเรามากระโดดสะพาน <laughs> แต่เรา
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องจริง
แต่เรา ไว้ เฮ้ยถ่ายดิบอก ไอ้ชื่ออะไรวะ โตโน่ดูกู
<laughs> ไปมาบ้าคนเก่งเลย
ใคร
เนี่ยสองคนเนี่ย
อัน
ไป
จะถ่ายเรื่อง
ไปไปไป
ผู้ชายพายเรือของจริง <laughs> ตรงนั้นน้ำลึกปะ
ไม่ลึกไม่ลึกเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ไม่ลึกเลย ตรงนี้ลึกตรงนี้ลึก
อ๋อเหรอตรงน้องยืนใช่ไหม อันนี้ผู้ชายพายเรือ <laughs>
ปาเอานี่หน่อยดิไอ้ขาขาขาโกโปรกับนัทอ่ะ
ขาตั้งกล้องเหรอ
เออ อ่าชนชนแยกย้ายไปนอน ถ่ายยังถ่ายยัง ถ่ายแล้ว Good morning มื้อเช้าของวันที่สามยังอยู่สังขะ วันนี้เราจะเดินทางไป ไปไหน
ปิล็อก
โอเค Let's go ขอบคุณครับพี่จอยกลับก่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
เพื่อนร่วมทางกลางเขาหมู่ดาวพราวมาพบกัน ต่างกลุ่มต่างทางฝันแต่เราเราก็เพื่อนกัน ร่วมเส้นทางชีวิตเส้นทางท้องถนนกัน จุดมุ่งหมายเรานั้นร่วมกันร่วมกันร้องเพลงในวันที่มีเรา โจรทะยานกันไปไหมเธอ มองไปไกลสุดขอบฟ้าจะเจอ ภาพแห่งความงดงามมองดูวิวทิวทัศน์ด้วยความสุขใจอุ่นใจในยาม ที่ได้เคียงข้างเธอ โอ้นานานา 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 เฮ้ สองมือกำแน่นแห่นเดียว บิดไปตามทางคดเคี้ยว แต่ใจไม่เคยเลี้ยวจากเธอมีมอเตอร์ไซค์คันเดียว แต่เป็นดังคนรู้ใจ จะบิดต่อไปพร้อมเธอ โอ้นานานา โอ้นานานา โอ้นานานา
ใช้ชีวิตอย่างฮิปปี้ตื่นมาก็มีแต่รถอาจจะมองไม่มีอนาคตแต่บอกได้เลยว่าผมนั้นสดก็รถทุกคันปั้นมาด้วยมือด้วยใจที่รักไม่มองนาฬิกาไม่มีการพักแต่ทางให้ใครก็แต่งประจำว่าแต่งรถ ผมนั้นลืมเลยแฟนสาวแต่เธอนั้นไปที่ทางอ้าวอ้าวอ้าวว้าวข่าวว่าจะมีคอนเสิร์ตนะจะจอดทะยานออกไปเปิดต่อให้ทั่วเธอไปเปิดจอยคอนเสิร์ตดิสโอซีด้วยกันสักหน่อย
มหาลัย นี่
มหาลัย
มหาลัย
มหาอะไร ว้าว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  ว้าว พี่โอนอนไหนอะ
สองห้องน้ำเลย บอกให้อาบน้ำก่อนสี่ทุ่มนะ
ทำไมวะ
ทำไมอะ
ไม่รู้ ให้อาบน้ำก่อนสี่ทุ่มอาหารเช้าเริ่มเจ็ดโมงถึงเก้าโมง
ก็เป็นกฎระเบียบของมหาลัยเหรอ
เออ
เอาของวางนี่
มีสมาชิกมาเพิ่มใหม่หนึ่งคนนะครับ หน้าตาคุ้นๆ
อะไรเพื่อน เพื่อนไม่ไปเหรอ
<laughs>
ครับพี่
เพื่อนไม่ไปเหรอ
เมียผมกับแฟนเมียนั่งรถขึ้นไปแล้ว
อ้าว
ผมบอกจะไปจีมอไซค์
รถ
เอาเลยไหม
ฮะ
เอาเลยไหม
เอาเลยไหมคืออะไร
ลุยเลยไหม
ไปดิ
ออกขวาออกขวา
มาเห็นแล้วนะเปิดประทุนกลางลม <laughs> สู้ลม
โอ้ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้อยู่รถลุง
เปิดประทุน
เนินช้างศึก แล้วแล้วเรามาทำอะไรอยู่ในนี้วะ
ไม่รู้ลุงก็
ดูฝนแม่งตกดิ
ลุง
หลบฝน
ลุงก็เชิญมา
ลุงใจดีมากเลยนะให้มันหลบฝนข้างใน
เปิดเพลงให้ฟังด้วยเป็นไง
เป็นไง
Hi. Good morning. ณหมู่บ้านอีต่องครับ เหมืองปิล๊อค กับบรรยากาศเช้าๆกี่องศาเอ่ยเช้านี้เอ่อสิบแปดองศานะฮะก็เย็นๆไม่ถึงกับหนาวมากอากาศกำลังดี จริงๆที่นี่ก็เคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะแต่เหมือนกับว่ารอบที่แล้วเนี่ยมันก็อืมมาถึงแล้วมันตกแต่กรุงเทพยันถึงหมู่บ้านเลยครับหมู่บ้านอีต่องเลยเราก็ตกอยู่อย่างนั้น <laughs> ยันกลับไม่ได้ไปไหนไม่ได้เดินไปไหนเลยครับรอบนี้มารู้สึกว่าเอ้ยโอเคอะไปเดินชมบรรยากาศกูไปเดินหาบ่อปลาคาร์ฟมา
นี่ไงเฮียอยู่แค่นี้
เออกูกูดูก็อยู่ข้างหลังเดินที่คือคือที่กูเดินไปเนี่ยกูไปหาบ่อบ่อบ่อปลาคาร์ฟนะ
ขับรถผ่านมาก็เห็นแล้ว
แม่งอยู่แค่ตรงเนี้ย หวัดดีโรนัลโด
โอ้ยเล่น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 
หวัดดีโรนัลโด
ชื่ออะไรครับปิ้นปิ้นเด็กแมนยู
เออเออ
โอ้โห
เด็กผีเว้ยเด็กผีเว้ย
โอ้โห
โอ้สนุกสนุกเอ้ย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 
เหมือนไอ้หมีเลยอะ
โอ้มันสนุกอะไรขนาดนั้นน่ะ
สนุกสนุก
โอ้โอ้โอ้
ชอบสาวเหรอตัวผู้ตัวเมียครับ
พี่โดพี่โดพี่โด
ตัวผู้โอ้โหว่าแล้วชอบสาว
เฮ้ยพี่โดพี่โดหรือแม็กควายเนี่ยสวัสดีครับโปสการ์ดใบเท่าไหร่ครับผม
พร้อมส่งยี่สิบครับไม่ส่งสิบห้า
ไม่ส่งสิบห้าแล้วสติ๊กเกอร์ฮะ
ยี่ห้าครับกับยี่สิบ
ยี่ ยี่ห้า
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began.